10 อันดับดาราดีทุกอย่างเว้นอย่างเดียวพูดไม่ค่อยรู้เรื่องทำคนฟังงงไปตามๆกัน จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ อันดับ 10 สงกรานต์ เตชะณรงค์ เรียกได้ว่าเป็นที่วิจารณ์ของใครหลายๆคน ด้วยการพูดเบาๆ โทนเสียงนุ่มๆ พร้อมกับบอกว่าการพูดงึมงำอยู่ในลำคอของหนุ่มสงกรานต์นั้น อาจจะทำให้หลายๆคนนั้นฟังไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ ด้วยการพูดแบบเนิบๆ สบายๆ ดูชิลๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเอง อันดับ 9 เป้อารักษ์ พระเอกหนุ่มที่เคยออกมายอมรับว่าเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง ซึ่งเจ้าตัวนั้นแจ้งเหตุผลว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะมีอุปสรรคกับการพูดที่ไม่ค่อยชัด จึงทำให้ดูเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง ทำให้คนฟังดูเหมือนลิ้นคับปาก แต่เจ้าตัวนั้นเคยไปหาหมอขลิบลิ้นเพื่อแก้ปัญหานี้แล้ว แต่ก็ไม่ดีขึ้นมากนัก และไม่คิดทำรอบสอง แต่ถึงอย่างไรหนุ่มเป้ก็ตั้งใจและพยายามทำทุกๆผลงานออกมาให้ดีที่สุด อันดับ 8 อ้วนเด่นคุณ เคยยอมรับว่าตัวเองนั้นพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดไม่ค่อยชัด และเคยถูกวิจารณ์ว่าเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง และในละครดาวหลงฟ้าภูผาสีเงิน จึงเคยโดนติ่งเรื่องการพูดไม่ชัด ซึ่งงานนี้หนุ่มเด่นคุณเผยว่าขอแก้ตัวใหม่นั่นเอง อันดับ 7 แน็ก ชาลี พระเอกหนุ่มหล่อมาดเซอร์สายติสต์ เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่หลายๆคนนั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมากในความเป็นโลกส่วนตัว และเอกลักษณ์การพูดที่ค่อนข้างเข้าใจยากของเจ้าตัวนั่นเอง อันดับ 6 มดดำคชาภา พิธีกรคนเก่งที่ชาวบ้านชาวเมืองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าฟังไม่รู้เรื่อง ด้วยเอกลักษณ์เสียงแหบของมดดำ บวกกับการที่พูดเร็วๆรัวๆและพูดไม่ค่อยชัด ทำให้ผู้คนทั้งหลายถึงกับงงงวยทุกครั้ง แม้จะตั้งใจฟังแล้วก็ตาม อันดับ 5 เป๊กผลิตโชค นักร้องมากความสามารถที่เคยเจอประเด็นดราม่าพูดไทยไม่ชัด จนหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนก็มองว่าหนุ่มเป๊กนั้นใช้ชีวิตที่ต่างประเทศตั้งแต่เด็ก บางคนก็บอกว่าเป๊กพูดสำเนียงแบบนี้มานานแล้ว ขณะที่บางคนสุดโต่งไปไกลเลย โดยบอกว่าเป๊กทำศัลยกรรมมากจนเกินไป จนทำให้พูดไม่ค่อยชัดนั่นเอง อันดับ 4 แอลลี่ อาชิรยา สาวน้อยของวงการที่หลายๆคนนั้นตกหลุมรักกันเป็นอย่างมากมาย เนื่องด้วยเป็นสาวลูกครึ่ง จึงสามารถพูดได้หลายภาษา ทำให้บางศัพท์ภาษาไทยของน้องก็อาจพูดไม่ค่อยถูก หรือตรงตามความหมายสักเท่าไหร่ เป็นเหตุทำให้หลายคนนั้นอาจงงเวลาที่น้องพูดนั่นเอง อันดับ 3 ดาวขมิน ตลกเสียงเพราะอย่างดาวขมิน ที่โด่งดังมาจากรายการกิ๊กดูเงาเสียง ด้วยเอกลักษณ์การพูดที่ไม่ค่อยรู้เรื่องของเขานั้นทำเอาแฟนๆขำจนท้องแข็งและโด่งดังในที่สุด อันดับ 2 ซอจียอน นักแสดงสาวเกาหลีที่พูดภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงทำให้เกิดการสื่อสารผิดอยู่บ่อยครั้ง จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้เธอคนนี้โด่งดังเป็นอย่างมากในวงการบันเทิง ปิดท้ายกันที่อันดับ 1 ทอยธันวา หรือเดอะทอย นักร้องมาดเซอร์ที่เปิดตัวมาในเพลงหน้าหนาวที่แล้ว ติดชาร์ตคุ้นหูทำเอาคนฟังชื่นชอบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ที่ดูจะเป็นจุดโดดเด่น หรือเรียกว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบเห็นได้ชัด เห็นทีจะเป็นภาวะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องของเจ้าตัวนั่นแหละ แต่เจอวิจารณ์แบบนี้ หนุ่มทอยก็น้อมรับและพร้อมจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ